การล่มสลายของราชวงศ์ฮั่น ทำให้สภาขุนนางแห่งรัฐสู่ฮั่น ได้ยกให้เล่าปี ขึ้นเป็นฮ่องเต้สืบเนื่องต่อจากราชวงศ์ฮั่นเดิม ทำให้เล่าปีนั้น ตั้งตนเป็นฮ่องเต้แห่งอาณาจักรฮั่น ที่แคว้นสู่นี้ ไปโดยปริยาย แต่อำนาจของเล่าปีนั้น ก็อยู่ได้ไม่นานนัก เพราะเล่าปีนั้นต้องตรอมใจตาย เพราะพ่ายศึกที่อีเหลง และเจ็บป่วย ทำให้เล่าเสี้ยนโอรสองค์โตของเล่าปี กลายเป็นฮ่องเต้ของรัฐสู่ฮั่น ด้วยวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้น โดยที่มีขงเบ้ง เป็นหัวเรือใหญ่ ในการช่วยเหลือเล่าเสี้ยนบริหารรัฐ ซึ่งความสำคัญของขงเบ้งนั้น มีอิทธิพลต่อเล่าเสี้ยนอย่างมาก ถึงขั้นที่เล่าเสี้ยนนั้น เรียกขงเบ้งด้วยความเคารพว่าเป็นพ่อคนที่สองของตนเอง การบริหารแผ่นดินของเล่าเสี้ยนนั้น ไม่ได้มีวิสัยทัศน์อะไรที่โดดเด่นมากนัก ทั้งวิสัยทัศน์การเมืองและการปกครอง จนอาจกล่าวได้ว่า วิสัยทัศน์ของเล่าเสี้ยนนั้น มันช่างจะแสนธรรมดายิ่ง แต่ความธรรมดาสามัญในวิสัยทัศน์การปกครองของเล่าเสี้ยนนี้ กลับสามารถทำให้เล่าเสี้ยนนั้น ได้ครองราชย์ยาวนานกว่า สี่สิบ ปี โดยเป็น สี่สิบ ปี ที่ภายในรัฐสู่ฮั่นนั้น สงบสุข ปราศจากการก่อกบฏแย่งชิงอำนาจจากเจ้าผู้ปกครอง ซึ่งสิ่งนี้ มีเพียงรัฐสู่ฮั่นของเล่าเสี้ยนนั้น ที่สามารถกระทำได้ ไม่เหมือนรัฐเว่ยและรัฐอู ที่เต็มไปด้วยปัญหาจากไฟสงครามภายใน ที่กระทบกระเทือนต่อราชบัลลังก์ ถึงขั้นผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกันหลายรัชกาล และแน่นอนว่า เครดิตนี้ ต้องตกเป็นของเล่าเสี้ยนไปโดยปริยาย และอาจกล่าวได้ว่า เป็นวิสัยทัศน์ของเล่าเสี้ยน ในการวางสถานะของตัวเองได้เหมาะสมเสมือนเล่าปี เพราะเล่าเสี้ยนนั้น มีน้ำใจ และรู้จักการซื้อใจคนใต้การปกครองของตนเอง ให้มีความภักดีต่อตน อย่างในรัชสมัยของขงเบ้งนั้น แม้เล่าเสี้ยนจะมีความเห็นขัดแย้งกับขงเบ้ง เรื่องการที่ขงเบ้งนั้น ต้องยกทัพบุกรัฐเว่ยอยู่บ่อยครั้ง แต่เล่าเสี้ยนก็ไม่ได้ยืนการห้ามปรามเด็ดขาด ซึ่งข้อเท็จจริงนี้ในประวัติศาสตร์นั้น จะทำให้ภาพลักษณ์ของเล่าเสี้ยน ดูดีมากกว่าในวรรณกรรม พอขงเบ้งตายไปแล้ว เล่าเสี้ยนก็ยังคงสถานะของตนเองเอาไว้ ทั้งการควบคุมอำนาจของฝ่ายขุนนางเสฉวน ฝ่ายของขงเบ้ง ทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู ให้มีใจภักดีต่อตนเองไว้ พร้อมกับไม่เข้าไปก้าวก่ายงานของขุนนางผู้ใหญ่มากนัก ทั้งเจียวอ้วน ปิหุย และเกียงอุยช่วงต้น แต่ก็นั่นแหละ ฮ่องเต้อย่างเล่าเสี้ยน ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ทางการเมืองและการทหารที่ชัดเจน จึงไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ในกลียุค โดยเฉพาะ ยุคของเกียงอุย จากการที่เกียงอุยนั้น นำทัพลุกรัฐเว่ย และพ่ายแพ้อยู่บ่อยครั้งนัก ประกอบกับที่เราเอาขุนนางในราชสำนักนั้น เริ่มวิจารณ์ในตัวของเกียงอุย ทำให้ความคิดของพระเจ้าเล่าเสียนนั้น จึงระแวงสงสัยในตัวของเกียงอุยไปด้วย เล่าเสี้ยน จึงริบริบอำนาจส่วนกลางจากเกียงอุยกลับมาสู่ตนเอง ในขณะที่เกียงอุยนั้น ก็ไม่กล้ากลับเข้าเซงโต โดยขอไปรักษาด่านชายแดนที่ฮั่นจงเป็นพอ ความขัดแย้งระหว่างผู้นำก๊กกับแม่ทัพคนสำคัญอย่างเกียงอุย ก็กลายเป็นความขัดแย้ง ที่ส่งผลกระทบต่อรัฐสู่ฮั่นโดยตรง เมื่อฝ่ายรัฐเว่ยนั้น ภายใต้การนำของสุมาเจียว จัดส่งสามทัพบุกตีสู่ฮั่นรัฐ แม้ก่อนหน้านั้น แม่ทัพเกียงอุย จะส่งคำเตือนนี้ไปให้กับเล่าเสียน แต่เล่าเสียนก็เมินคำเตือนของเกียงอุย เพราะไม่ไว้วางใจในตัวของเกียงอุย นั่น จึงทำให้การรับมือจากภายนอกและภายในของสู่ฮั่น ไม่สอดประสานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จนทำให้รัฐเว่ยนั้น สามารถยึดฮั่นจงได้โดยง่าย จากการวางยุทธศาสตร์เชิงลับที่ผิดพลาดของเกียงอุย จึงสูญเสียแคว้นฮั่นจงโดยง่าย กว่าที่พระเจ้าเล่าเสี้ยนนั้นจะรู้ตัวและจัดส่งทหารไปช่วยหนุนเกียงอุย ก็ชักช้าไปเสียแล้ว สุดท้าย เต็งงายก็โชว์เหนือ เดินลัดเลาะอ้อมหุบเหวผาสูงชัน มุ่งเข้าตีบังบ้านเซงโต ทำให้เล่าเสียนนั้น จึงตัดสินใจยอมแพ้ เป็นอันสิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นของรัฐสู่ลงในที่สุด สำหรับการยอมแพ้ช่วงต้นของเล่าเสียนนั้น เล่าเสียนเพียงถูกลดสถานะลงมา แต่ก็ยังได้อยู่ในแคว้นเสฉวน จนเมื่อสุมาเจียวนั้น จัดการระบบต่างๆภายในเสฉวนเรียบร้อย จึงมีความระแวงในตัวของเล่าเสียน จึงส่งคนมารับเชิญ ให้เล่าเสียนนั้นไปอยู่ลั่วหยางทันที เมื่อเล่าเสียนนำพักที่ลั่วหยาง ก็ดำรงในสถานะเฉลยชนชั้นสูง ในตำแหน่งของอันเลอร์กง มีเงินให้ใช้ มีคนคอยรับใช้ให้สุขสบาย ทั้งกายและใจ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สุมาเจียวก็เป็นคนหวาดระแวง ต้องการล่วงรู้ความคิดอ่านของเล่าเซียน ว่ายังมีใจหวนคิดจะกลับไปเสฉวน ไปฐานถิ่นอำนาจของตนเองอีกครั้งหรือไม่ จึงได้จัดงานเลี้ยงและไถ่ถามลองใจ ในสติปัญญาและความสามารถของเล่าเซียนดูว่า เล่าเซียนคิดเห็นเช่นไร ด้วยประโยคที่กล่าวว่า ท่านคิดถึงแคว้นเสฉวน คิดถึงสุสานบรรพชนหรือไม่ แน่นอนว่า เล่าเซียนก็ตอบกลับไปว่า ไม่ ไม่คิดถึง เพราะอยู่ที่นี่ก็สุขสบายดีแล้ว ฮ่าฮ่าคำตอบนี้ทำให้สุมาเจียวนั้นพึงพอใจยิ่งนัก และเลิกหวาดระแวงสงสัยในตัวของเล่าเซียนอีก ในฐานะอดีตฮ่องเต้ที่โง่เขลาเบาปัญญาเช่นนี้ ใช่ครับ ไม่ว่าคำตอบของเล่าเซียนนั้น จะพูดออกมาจากใจจริงหรือเสแสร้งตบตาเพื่อรักษาชีวิตของตนเองก็ตาม แต่คำว่าอยู่ที่นี่ก็สุขสบายแล้ว มันก็สะท้อนมุมมองที่ว่า สถานะของเล่าเซียนในตอนนี้ ตนพึงพอใจแล้ว ไม่หวนคิดกับเสฉวนอีก ไม่คิดถึงอดีต ที่ตนเคยมีสถานะเป็นฮ่องเต้ นั่นอาจเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดของเล่าเซียน เพราะเล่าเซียนนั้น ก็ยังสามารถใช้ชีวิตสุขสบาย ในฐานะชนชั้นสูงไปได้ จนถึงสมัยราชวงศ์จิ้นของสุมาเอียน แถมเมื่อเล่าเซียนนั้นสิ้นชีพ สุมาเอียนยังมอบตำแหน่งนามย้อนหลัง ให้กับเล่าเซียนอีกด้วย ชัดเจนว่าตลอดชีวิตของเล่าเสี้ยนนั้น สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือวิสัยทัศน์ด้านการซื้อใจคนใต้การปกครองของตนเอง โดยมีขุนนางมากมายยอมตายเพื่อเล่าเสี้ยน แม้กระทั่งลูกหลานของขงเบ้งนั้น ที่เล่าเสี้ยนซื้อใจเอาไว้ จนทำให้พวกเขาเหล่านั้น ภักดียอมตายเป็นผี แต่ไม่ขอยอมแพ้เปลี่ยนเจ้านาย นั่น ก็คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนวิสัยทัศน์ทางการเมืองและการทหารของเล่าเสี้ยนนั้น ก็ยากยิ่งนัก ที่จะหาพบได้ในตัวของเล่าเสี้ยน หากจะเทียบกับเล่าปี่ ฮะฮะ วาระสุดท้ายช่วงชีวิตของเล่าเสี้ยนนั้น ใครจะมองมุมใดก็ได้ ในคำตอบที่โง่เง่า น่าขบขำ แต่คำตอบที่โง่เง่าของเล่าเสี้ยนนั้น สามารถทำให้ชีวิตของเล่าเสี้ยน และคนตระกูลเล่าอีกนับร้อยชีวิต ได้อยู่ในสถานะของพลเมืองที่มีเกียรติมากกว่าสถานะผู้ไร้เกียรติ ในฐานะ ผู้พ่ายแพ้ และนี่ ก็คือผลงานสุดยิ่งใหญ่ของเล่าเสี้ยน ที่สามารถสร้างเอาไว้ และปรากฏจริงแท้ ในความคิดอ่านของคนอื่น เกี่ยวกับตัวของเล่าเสี้ยน ที่กล่าวไปนั้น